ทำไมมันล็อก,กัอนเดี๋ยวจัดดิๆดีๆก่อนจัดดิก่อนจ้ะจัดดีๆก่อนมีอะไรบ้างเนี่ยฮะในบ้านมีอะไรบ้างครับมีจีมีอะไรบ้างลูก ya <laughs> Wah <laughs> <laughs> จะแอบ,บเข้าตรงไหนจะแอบ,บเข้าตรงหน้าต่างใช่ไหมคะไม่ได้วิจิวิจิต้องเข้าหน้าบ้านอะป้ามอให้เข้าหน้าบ้านไงหนูจะปีนนี่อ่ะจะปีนเข้าหน้าต่างเหรอลูกจะปีนเข้าหน้าต่างใช่ไหมใช่ไหมคะใช่ไหมใช่ไหมวิจิ <c oughs> <c oughs> อะ,อะ,อะ ไหนจะปีนเข้าหน้าต่างใช่ไหมลูกไหนมีจิจะเข้าตรงไหนคะไหนจะเข้าตรงนี้เหรอเข้าได้เหรอลูกเข้าได้เหรอฮะอ้าวไหนเข้าไหนไหนไม่ยอมเข้าหน้าบ้านมีจีไม่เข้าหน้าบ้านเหรอคะอ้าวเข้ายังไงเข้าได้หรือเปล่ามุดเข้าไปได้เปล่ามุดหน้าต่างได้ไหมลูก เร็วอ่ะปิาต่างไปเข้าหน้าบ้านเข้าได้ไหมอ่ะอ่ะอ่ะเร็วอ่ะเข้ายังเออเออเอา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 เข้ายังไงเอาเข้าให้ได้ก่อนเอาเอาเข้าไปเร็วเข้ามุดมุดเข้าไปมุดเข้าไปมุดเข้าไปให้ได้เอาตัวเข้าไปเอาตัวเข้าไปให้ได้ลูก เก่งมากวิจีปีหน้าต่างเข้าไปเร็วเร็วปีหน้าต่างเร็วปีหน้าต่างเข้าไปเร็วป้าป้าช่วยอ๊บปีปีเข้าไปเร็วนี่ไงปีเข้าไปเร็วเดี๋ยวป้าป้าช่วยป้าป้าช่วยเร็วไหนปีเข้าไปได้ไหมปีเข้าไปเร็วปีเข้าไปอ่ะให้ป้าอ่ะโอเค ปีกเข้าไปได้ไหมเข้าไปได้ไหมเร็วยีงนิดเดียวเอาขาเข้าไปก่อนลูกเอาขาเข้าไปก่อนวิจิเอาขาเข้าไปก่อนข้างหนึ่งอึ๊บบานพังบานพังเอาเข้าไปเร็วเข้าไปเข้าไปอ่ะอึ๊บอึ๊บอ่ะเข้าไปได้ข้างแล้วอ่ะเข้าไปอีกข้างเร็วเร็วเก่งมากนี่ให้ปอาฟ้าจับมืออยู่อ่ะก้าไปอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งยกอึ๊บ อึบอึ๊บอีกั้งเก่งมากเก่งมากปีน้าต่างปีน้าต่างด้วยเอานี่เอาโทรศัพท์ไว้โทรหารป้าเอาโทรศัพท์ไปโทรหารป้านี่วิธิปีน้าต่างก่อนค่ะวิธิปีน้าต่างก่อนอปีน้าต่างก่อนนะนี่อึ๊บอ่า